นี่คือทางบริเวณทางเข้าที่จะไปลานกลางเต็นท์ แห่งหนึ่งในนครนายก ทางจะออกแคบๆหน่อยนะครับ
ก็เป็นเหมือนกับแบบโอ้ยน
สวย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 ถ่ายยังถ่ายยังถ่ายยังสวยสวย
กสีน้ำเงินเนี่ย
โอ้โหเป็นบุญตาโชคดีว่ะ
อาจจะไม่เห็นนะ
เอ้ยโกโปรเห็น
เพราะมันบินแฉลบไปมาไม่รู้จะเข้ากล้องหรือเปล่า
โชคดีมากเลยอ่ะ โอ้ยขนุน
ขนุนเต็ม
ขนุนเต็มเลยน่าเด็ดจังขนุนน่ะ โอ้ยอยากกินขนุน โอ้โหดูดิ เนาะ ดูสิดูสิ และตอนนี้เราก็ได้เดินทางเข้ามาสู่บริเวณลานกลางเต็นท์แล้วนี่คือ ส่วนของน่าจะเป็นลานจอดรถนะครับ แค่ลานจอดรถเนี่ยต้นไม้ใหญ่ตึมเพียบเลยแต่ว่าเขาก็มีที่จอดเหมือนกันนะเดี๋ยวเราหาจอดเอาตรงนี้ได้ไหมข้างๆที่เดิมเราดีกว่านะ
อืม
หลบร้อนหลบร้อนหน่อย นี่ครับ แต่ข้างหน้าก็จะเป็นที่ จุดกางเต็นท์นะครับ ที่นี่ก็จะมีห้องน้ำ ก็ถือว่า ก็ใช้ได้แต่ว่ายังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะครับ ห้องน้ำยังไม่โดนใจเท่าไหร่ นี่ครับตอนนี้เรา จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้ดูบรรยากาศนี่คือทางเข้าที่เข้ามา เห็นไหม ต้นไม้นี่จะเต็มลานเลยนะครับเห็นไหมครับ ตรงนู้น เขาก็จอดเขาก็กางเต็นท์ได้เหมือนกันไม่เป็นไร แต่แรกก็ผมกะจะกางตรงนี้แหละแต่เห็นมีเต็นท์ใหญ่อยู่ก็เลยว่า เลยเปลี่ยนใจดีกว่า กลัวจะมีปาร์ตี้เราไม่ได้มาปาร์ตี้ไงครับ นี่ฮะ ร่มรื่นนะ ร่มรื่นอยู่นะ ถือว่าใช้ได้เลยแล้วตรงนี้เดี๋ยวเขาจะมีที่เล่นน้ำด้วย เดี๋ยวว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวว่าวันนี้ตั้งใจจะเล่นน้ำซะหน่อยเพราะมันร้อนเหลือเกินวันนี้วันที่15 เมษาย เวลา4 โมงกว่าเกือบ5 โมงแล้ว นี่ครับก็มีรถจอดกันเต็มไปหมด ก็มีนักท่องเที่ยวมาเหมือนกันอ้าวตรงที่เราจอดยังไม่มีใครมาเลย เนี่ยต้นไม้ สุดยอด สุดยอดต้นไม้เลย เนาะ เดี๋ยวเดินไปก่อนตรงนี้ติดคัดไว้ก่อน เดินมาที่เต็นท์ของเราแล้วครับ เต็นท์คนอื่นเขาสวยๆทั้งนั้นเลยสังเกตดูดิ เต็นท์ผมนี่งองแงงงองแงง อันนี้ ดูบรรยากาศตอนประมาณ4 โมงเกือบ5 โมงก่อนนะเดี๋ยวคืนนี้ จะลองเก็บบรรยากาศโดยรวมหน่อย มีแต่เต็นท์สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะลงมาลงเล่นน้ำสักหน่อยนะครับนู่นข้างหน้าก็มีล่องแก่งกันด้วย นี่3 ลำแล้วนะเห็นวิ่งไปนู่น
ต้องมาหลายๆคนนะ
ต้องหลายๆคนนั่นแหละ อ๋อตรงนี้มันก็เป็นทางน้ำลักษณะปึ๊บแล้วมันก็ตันไงมันไปไม่ได้ไงปึ๊บแล้วก็วกกลับไปทางนู้นต่อ
อ่า
แค่นี้เอง ใหญ่มากๆนู่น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 ที่เห็นไกลๆนู่นนะครับนู่นนั่นนั่นไง ล่องแก่งเอ๊ะพายเรืออะไรนะ ล่องแก่งเนาะ
อืม
เรือยาง
น่องแกะน่องแกะอย่างเงี้ยเหรอ
ล่องแก่งล่องแก่ง
อ๋อ
น่องแกะไว้กินใช่ อันนี้ก็โอ้โหเดี๋ยว
นี่
อ๋อนี่ไง อันนี้ไงอันนี้ก็เต็มเลยเนี่ยคนกลางกันเต็มเลย
อืม
โอ้เห็นทิวเขานู่นด้วยเป็นไงนะโอ้โหนู่นทิวเขานู่น ดีมากเลยดีมากๆอ่ะ อันนี้เป็นของใครเนี่ย โอ้คนไม่ค่อยเยอะเนี่ย เฮ้ยทำไมคนน้อยอย่างอ๋อตรงนี้ไงที่ตอนนั้นน่ะที่บัณฑิตบอกว่าให้พี่เข้ามาตรงนี้เลยตรงเนี้ย โอ้ตรงนี้ดีนะ
ส่วนคุณเล็ก
ตรงนี้ดีอ่ะ
ทำไมไม่มีใครกลางเลยอ่ะ
ก็ตาบอกว่าพรุ่งนี้วันที่16เขาทำงานบางคนไง
นั่นไงมีไฟด้วยนะ ทำไมไม่มีใครกลาง
เฮ้ย ก็อาจจะน้อยมั้งแต่ตรงนี้ดีอ่ะ โหต้นไม้เต็มเลย
นั่นไงต้นไม้ใหญ่
แล้วก้อนหินมันเลอะเลยก้อนหินเนี่ย เป็นแผ่นมาเลยเนี่ย ยังไงนี่เลยก็อะไรนะแผ่นไอ้แซนด์วิชอ่ะ โอ้ฝั่งนู้นเขาเล่นกันเต็มเลยครับ เดี๋ยวลงเล่นมั่งดีกว่า โอ้โหบรรยากาศดีจังนะตรงเนี้ยเจ๋งอะ ไปได้เลยตรงนี้ สุดยอด โอ้โห สุดยอด สุดยอดจริงๆ อันนี้ก็คือ เป็นลานของเอกชนอีกสวนหนึ่งนะครับ โอ้ย ตรงนี้ไม่มีใครกลางเลยอ่ะ โอ้นู่นนะครับเห็นไม้ป่าเต็มไปหมดเลยนั่นน่ะต้นไม้ใหญ่โตมโหฬาร ร่มรื่นมากนะ ร่มรื่นเลยอ่ะ